พูดถึงเรื่องของโควิด -19 นะครับคุณผู้ชมครับที่ผ่านมาเองเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเงียบหายไปนานนะฮะ
ค่ะ
อยู่ๆมาเนี่ยเมียนมามีผู้ติดเชื้อหนักขึ้น และตอนนี้ก็ยิ่งส่งผลหนักขึ้นนะฮะแล้วก็ทางไทยเองเนี่ยที่มีชายแดนหลายจังหวัดติดกับเมียนมา ก็ต้องเฝ้าระวังครับเพราะว่ามีการลักลอบผ่านตามชายแดนแบบผิดกฎหมายเข้ามาตามช่องทางธรรมชาตินะคุณเน
ค่ะ ค่ะ
เยอะขึ้นตอนนี้ประเทศไทยต้องใส่หน้ากากอนามัยกันกลัวกันมากขึ้นนะครับโดยจากสถานการณ์การระบาดที่เกิดขึ้นในฝั่งเมียนมาครับทำให้ไทยเนี่ยต้องกลับมาทบทวนมาตรการในการคัดกรองคนที่จะเข้าประเทศไทยเรามากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านโดยกองกำลังเทพสตรีนะครับก็มีมาตรการที่เข้มงวดกันมากขึ้นปฏิบัติการโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ครับวางกำลังลาดตระเวนทั้งทางบกทางแนวชายแดนนะครับแล้วก็บางส่วนที่กินพื้นที่จังหวัดชุมพรรวมถึงทางน้ำด้วยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับมีการพูดคุยกับชาวบ้านให้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่หน่อยนอกจากนี้นะครับก็มีการเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบรถทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทางนะครับหรือว่ารถส่วนตัวทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นอีกฮะเมื่อมีคลิปวิดีโอเนี่ยอยู่ในโลกออนไลน์เป็นคลิปจากแอปพลิเคชัน TikTok แล้วก็เปิดเผยมานะฮะโดยหมอแลบแพนด้าก็เอามาลงในแฟนเพจเหมือนกันเตือนว่าโอ้โหคือลงกันแบบนี้เนี่ยคือเพื่อนบ้านเนี่ยแอบลักลอบเข้ามาในฝั่งเราอะคุณเนแต่ว่าอัดคลิปลง
ค่ะ
TikTok แบบนี้แล้ว ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นก็คือว่าปรากฏว่ามีคนไปให้กำลังใจ
ขอให้เข้ามาได้อย่างปลอดภัย
มันกลายเป็นประเด็นแบบนี้นะก็เลยเตือนว่าเราเนี่ยต้องรีบใส่แมสคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้เต็มๆกันหน่อยเพราะว่ามันมีเสียงเพลงด้วยฮะ
ค่ะ
นี่ ดูแล้วมันก็ยังไงฮะอย่างเหมือนจะเป็นการดึงดราม่าว่าชีวิตนี้ลำบากเหลือเกินเข้ามาอย่างยากลำบาก
อืม
คนไทยใจดีก็ไปแสดงความเป็นห่วงเขาอีกนะฮะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันจะระบาดรอบ2หรือไม่นะฮะ
ค่ะ
คือเรื่องนี้เองนะครับก็ทำให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบ.ตร.ครับกำชับผู้บังคับบัญชาทุกระดับเลยนะฮะให้ดำเนินการตรวจสอบกรณีที่มีบุคคลต่างด้าวเนี่ยแหละครับโพสต์คลิป TikTok ลักลอบเข้าประเทศไทยบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการลักลอบเข้ามาจริงเนี่ยจริงหรือไม่เนี่ยต้องตรวจสอบก่อนหากตรวจพบนะฮะว่าเป็นการลักลอบเข้ามาจริงๆก็จะต้องดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับแล้วก็ห้ามมิให้มีกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจในปกครองเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเข้าเมืองผิดกฎหมายของคนต่างด้าวด้วยหากพบว่ามีการกระทำความผิดนะครับจะพิจารณาดำเนินการทางอาญาและก็ทางวินัยอย่างเฉียบขาดทุกกรณีเพื่อควบคุมแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงไม่ให้เกิดการระบาดระลอกใหม่ในประเทศไทยนะครับให้ปราศจากเชื้อโควิด -19 ต้องช่วยกันนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ